สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hometour กับก๊อฟเบญจพลนะครับ วันนี้ผมอยู่กับสาวสวยเลย
สวัสดีค่ะ
นะครับนี่คือคุณเอ๋
ค่ะ
คุณเอ๋จากยูนิ
Loft
ยูนิ
Loft
เปิดมานานขนาดไหนครับ
อ่าบริษัทเราประมาณสามปีสี่ปีค่ะ แต่ว่ามีประสบการณ์การทำ loft มาประมาณหกถึงเจ็ดปีแล้ว
หรอแต่เพิ่งเปิดจริงจังเนี่ยเหรอ
ค่ะใช่ อ่าจริงๆค่ะประมาณนั้น
ทำไมอะทำไมเพิ่งมาเปิดจริงจัง คือเอาจริงอะผมว่า
<laughs> เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะใช่
หรอแต่ผมว่าบ้านบ้านในเมืองไทยอ่ะมีเยอะมากเลยนะที่ชอบทำแบบพื้นที่เป็น loft อ่ะ
ใช่
วันเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำเป็นแบบเป็นการเซอร์ไพรส์ภรรยาผมนะครับ ผมอยากจะทาสีนะ ทาสีให้มันเป็นแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
สีอะไร
เอาเป็นแบบชมพูใช่ไหม คุณเอ๋บอกทำได้หมดเลยเหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะผมบอกคุณเอ๋ว่าแฟนผมอ่ะเขาอยากจะทำเป็นห้องเหมือนห้องเจ้าหญิง มันก็จะมีแบบว่าพวกเตียงนงเตียงนอนเป็นแบบลายกระมุ้งกระมิ้งอะไรของเขาอ่ะ
ฟุ้งฟิ้งใช่ไหมคะ
อ่ะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
เป็นห้องในฝันใช่ไหมคะ
เป็นห้องในฝัน
อ่าห้องในฝัน
อย่างนี้ผมก็เลยพยายามหาข้อมูลคุณผู้ชมครับ ไปหาในเพจ แล้วก็ไปเจอนี่ฮะนี่ฮะยูนิ loft คือในความคิดผมอะคุณผู้ชม ผมเข้าใจมาตลอดว่าการทาสี loft เอาพื้นฐานนะคุณเอ๋นะ
ค่ะ
มันก็คือสีเทา
ค่ะใช่
อันนี้พื้นฐานเลย สีเทา สีอิฐแดง
ใช่ค่ะ
มีแค่นี้แหละ แล้วก็ปาดไปปาดมาจบ ปรากฏว่าของคุณเอกเขาทำได้มากกว่านั้นคุณผู้ชม คือทำได้มากขนาดไหน ผมอินเสิร์ตภาพให้ดู ดูเลยครับ เนี่ย เยอะขนาดนี้คุณผู้ชมลายหินอ่อนก็ทาได้
ใช่ค่ะ
ทายังไงอะไหนๆก็มาแล้วนะ
ค่ะ
บินไปจากเชียงใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวทาสักมุมหนึ่งในบ้านของผม
ได้
เอาลายหินอ่อนเลยนะ โชว์ให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมจะบอกว่าพี่เอ๋เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มารับทาสี loft อย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือผลิตสี loft เลยถูกไหม
ใช่ค่ะเราเป็นผู้ผลิตปูน loft ค่ะผลิตจำหน่ายแล้วก็รับทำผนัง loft ทั่วประเทศนะคะเฉพาะสี loft มีประมาณตอนนี้ค่ะเกือบเก้าสิบสี ค่ะ
เก้าสิบสี่นะ เดี๋ยวให้พี่เอ๋เขาโชว์ฝีมือเลย แล้วติดต่อได้ที่เบอร์ไหนเนี่ย
เอ่อติดต่อเบอร์เอโดยตรงก็ได้ค่ะศูนย์เก้าห้าสามหกห้าสี่สองเก้าแปดมีราคาพิเศษให้ค่ะ
อาจารย์ต้องทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
กดไลค์
อืมกดไลค์เพจ
กดแชร์
ช่องคุณก๊อฟนะคะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์หรือว่าบอกว่ามาจากช่องคุณก๊อฟก็ได้ค่ะ
แค่นั้นเลย คุณผู้ชมครับ
ได้
ไปชมฝีมือของ Uniloft กันเลยดีกว่า ไปเลย
ไปเลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
สวยไหมคะ
สวยมากพี่เอ๋ผมบอกเลย คือสวยจริงคุณผู้ชมแต่ต้องขออภัยก่อนนะ
เอาจัน
มันจะรกนิดนึง <laughs> มันยังอยู่ในขั้นตอนการที่ว่าประกอบเป็นรูปเป็นร่างอยู่ แต่ว่าต้องทาสีก่อนไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเอาพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรมาใส่มันจะทาไม่ได้ นะฮะโอ้โหเฮ้ยผมผมประทับใจอันนี้มาก
ใช่
นี่คือขนาดว่ายังไม่ค่อยเล่นแสงเท่าไหร่นะทำไมความเป็นมุกมันชัดเจนขนาดนี้ครับ
อ่า ก็ดีไซน์เพื่อคุณปุ้ยโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โห อันอันนี้มันเป็นเรื่องราวของเป็นเทคนิคการทาหรือว่าการผสมปูนนะครับ
ค่ะ เอ่อเป็น ส่วนผสมกับเทคนิคค่ะบวกกับเทคนิคในการทำด้วย
โอ้โอ้โหสวยจังเลยอ่ะสวยมากๆคุณผู้ชมครับผมบอกก่อนเลยนะว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นสีใหม่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พี่เอเขาจัดให้ผมนะ
ใช่ค่ะมิกใหม่เลย
อ๋อเหรอนี่มิกใหม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะชมพูแบบ soft ๆหวานๆละมุนแต่มีความฟุ้งฟิ้ง
อ๋องั้นแสดงว่าจากนี้ไปเนี่ยเวลาคนโทรไปหาพี่เอที่ Uniloft เนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
บอกว่าขอห้องเป็นแบบว่าชมพูมุกมุกแบบก๊อปเบญจพลได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็คือสีนี้เลยนะ
สีนี้เลย
สุดยอด
ค่ะ
เฮ้ย signature โอ้ยชอบว่ะสีนี้มาจากบ้านเราเหรอเนี่ยว้าโอ้นี่ถ้าหากว่าไม่ใช่ยอดฝีมือเนี่ยทำไม่ได้นะผมเข้าใจถูกต้องไหมหรือว่าจริงๆแล้วผมก็ทำได้
ใช่ ทำได้ค่ะ
เอ้าเหรอ
ไม่ใช่ช่างก็ทำได้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
มันจะมีวิธีอะไรยังไงอะครับ
อ่าเดี๋ยวสมมุติว่าถ้ามีลูกค้าสั่งซื้อไปอย่างเงี้ยค่ะเอกก็จะมีเทคนิคคอยแนะนำทุกขั้นตอนการทำให้กับลูกค้าทุกท่านคุณจะซื้อไปแค่ชุดเดียวพื้นที่เล็กๆหรือว่าทำบ้านทั้งหลัง
เอาง่ายๆเลยถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ห้องที่มีสีเป็นชมพูมุกแบบนี้นะคุณจะให้ทางทีมพี่เอ๋ไปทาก็ได้
ค่ะ ก็ได้ใช่ค่ะ
หรือว่าคุณจะซื้อไปแล้วทาเองก็ได้เพราะว่าทางพี่เอ๋จะบอกวิธีหมดเลย
ก็ได้ค่ะ ค่ะก็จะได้ความภาคภูมิใจในการทำไปอีกแบบนึงอีก feel อีก feel นึงเฉพาะห้องนี้ใช้เวลาทำแค่หนึ่งวันนะคะ
เออ
ห้องเดียว
หนึ่งวันเหรอ
ค่ะจากผนังโล่งๆปูน loft เนี่ยค่ะ นอกจากผนังใหม่ผนังบ้านใหม่แล้วค่ะผนังที่ทาสีแล้วก็ทำได้ผนังเป็นพวกผนังเบา
ครับ
สมาร์ทบอร์ด
ก็คือทำได้ทุกผนัง
ใช่
ไม่ปูดไม่นูนอย่างเงี้ยก็สามารถทาทับได้เลยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยพี่เอ๋ตามที่บอกไว้ผมอยากเห็นน่ะการทาสีให้มันเป็นหินอ่อน
ค่ะ อ๋อ
ทายังไงอะ
ได้ค่ะ
ทาได้จริงนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้หลอกนะ
ได้ค่ะ
เอาไปดูอีกห้องนึงฮะไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตามสัญญานะฮะนี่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 คุณเอ๋จัดให้แล้ว สุดยอดนี่คือการทาสีเหรอ
ลายหิน
นี่คือการทาสี
ค่ะ
ผมขอย้ำ
สีผสมปูนค่ะ
ไม่ใช่
ออกมาเป็นลายหินอ่อน
มันแบบเหมือนวอลเปเปอร์อะ โอ้โหสุดยอดฝีมือจริง โอ้โหความจริงผมรีบมาเลยนะเพราะว่าวันนี้ติดงานนะครับสองงาน
ให้คุณต๊อบทายสีลายนี้เรียกว่าสีอะไรคะ
อันนี้เราเรียกว่าสี หินอ่อนฟลอเรนซ่า
<laughs>
<laughs> เรียกว่าอะไรฮะ
สีนี้ชื่อเขาน่ากินมากเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
สีช็อกโกแลต
อุ้ยเหรอ
ค่ะสีช็อกโกแลต
อ๋อสีช็อกโกแลตโอ้สุดยอดอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เคลือบเงาค่ะ
เคลือบเงา
เคลือบเงา
อ๋อให้มันดูแบบเหมือนแบบเหมือน
ค่ะต้องต้องดูตรงนี้ตอนที่เคลือบกับไม่เคลือบเนี่ยค่ะแผงนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เคลือบ
แสดงว่าเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บความรู้สึกมันจะคล้ายๆกับเหมือนเป็นหินอ่อนนี้ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
เนาะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเล่ยอ่ะอ๋ออันนี้ด้านนี้คุณผู้ชมฮะตรงเนี้ยยังไม่เคลือบมันจะดูด้านๆหน่อยนะฮะแต่ตรงนู้นคือเคลือบแล้วแต่เอาจริงนะถ้าถามผมนะผมว่าแบบไม่เคลือบก็สวยไปอีกแบบนะอืมหรือว่าจริงๆแล้วมันต้องเคลือบฮะ
ค่ะใช ยังไม่ได้เคลือบ ใช่ เอ่อจริงๆแล้วจำเป็นต้องเคลือบค่ะเพราะว่าถ้าไม่เคลือบตัวนี้มันเป็นแค่สีกับปูนเฉยๆนะคะแต่พอเราเคลือบไปแล้วหนึ่งคุณสมบัติก็คือทำให้เช็ดล้างทำความสะอาดได้
อืม ครับ อ๋อ
เนี่ยค่ะ
โอ้งั้นต้องเคลือบแล้วล่ะ
เช็ดได้ แล้วก็เงาด้วย
ก็คือเช็ดง่ายด้วยเงาด้วย
ใช่ค่ะเงาให้เหมือนหินอ่อนอะไรประมาณนี้
อ๋องั้นงั้นเคลือบดีกว่าเคลือบดีกว่าผมว่าเป็น
ค่ะ เคลือบ
signature อะนะของ Uniloft เนาะเพราะว่าคือสามารถที่จะทำได้ตามความต้องการของลูกค้าทุกแบบก็คือพูดคุยกันได้แหละว่าอยากได้สีแบบไหนถูกไหมฮะเออ
ใช่ค่ะลายลายมากลายน้อยเข้มอ่อนประมาณไหนแบบนี้ค่ะค่ะ
คือลองพูดคุยกันเผื่อว่าคุณอาจจะอยากได้เป็นลาย signature พิเศษเฉพาะบ้านคุณใช่ไหมก็ลองดีไซน์กันดู
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ๋ครับอย่างบางบ้านเนี่ยเขาอยากได้แบบว่าให้มันดูเป็นธรรมชาติไปอีกอ่ะอยากได้มีแบบมีเป็นแตกลายงา
ค่ะ ได้ค่ะทำได้ค่ะ
ก็ได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากได้แบบว่ายังดูแล้วมันยังงงอยู่ล่ะเอาไงอ่ะ
ค่ะ เข้าไปดูในเพจ Uniloft Thailand
นะฮะก็คือทำได้ทั้งลายเป็น loft ก็ได้เป็นเหมือนหินอ่อนแบบนี้ก็ได้ พี่เอครับผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเปลี่ยนสีที่บ้าน
ได้
อยากจะเปลี่ยนสีที่ห้องอยากจะทาสีloft
ได้ อือหือ
คิดถึงพี่เอเหลือเกิน
ค่ะ
ควรจะทำยังไงจ๊ะ
โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สี่ สอง เก้า แปด ค่ะ ที่สำคัญ Uniloft ไม่ใช่ช่างก็ทำเองได้นะคะ
อันนึงนะที่ต้องขอเสริมเลยก็คือว่าไม่น่าเชื่อนะครับนี่เพิ่งทาเสร็จนะนี่ยังไม่ข้ามวันเลยนะผมจะบอกว่ากลิ่น
ไม่ไม่มีกลิ่นค่ะใช่
ไม่มีมารบกวนเลย คือสุดยอดฝีมือจริงๆแล้ว
เรามีทีมช่าง Uniloft นะคะ รับทำผนัง loft รับทำผนังลายหินอ่อนทั่วประเทศเลยค่ะ
ที่เบอร์ไหนครับ
ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สี่ สอง เก้า แปด ค่ะ
ยูนิลอสุดยอดขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ